สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Earthing Master ครับ วันนี้เราจะมาสร้างปืนใหญ่แบบที่สองกันนะฮะ นี่ฮะ แบบเขาก็คงจะสงสัยกันว่า เอ๊ะ มีแบบที่สองด้วยเหรอ มีครับ แต่ว่ามันจะทำคนละอย่างกัน แต่ว่าวิธีสร้างคล้ายๆกันนะครับ ดูโครงร่างนะฮะ ปึ๊บนะฮะ แต่ว่าเราแค่เปลี่ยนแป้น แป้นเหยียบนะฮะ เหลือแค่อันเดียวนะฮะ แล้วก็ทำเป็นสวิตช์แทนข้างบนนะฮะ วิธีการใช้นะฮะ อันนู้นมันง่ายครับ แค่เหยียบอย่างเดียว อันนี้มันต้องเหยียบด้วย สับสวิตช์ด้วยนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยว มันจะมีอยู่สามระดับนะฮะ มีอยู่สามระดับด้วยกัน นี่เลย ระดับที่หนึ่งก่อน อย่างนี้นะฮะ เอา เอารั้วนะฮะ รั้วไม้ครับ รั้วไม้ รั้วไม้กับแผ่นหินนะฮะ แผ่นหินก็ได้ แผ่นไม้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่มึงเหอะ แล้วแต่คุณนะฮะ ไม่ใช่นะ พูดสุภาพหน่อย เฮ้ย นี่ฮะ ระดับที่หนึ่ง มองสักไก่แม่งตกอยู่แค่เนี้ย นี่ฮะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ระดับที่สองนะฮะ นี่ฮะ วางไม้ วางรั้วไม้ไว้นะฮะ วางรั้วไม้ นี่ฮะ แต่วิธีใช้มันก็ต้องเปิดปิดสวิตช์ก่อนทุกครั้งเลย เอา เอาสวิตช์หาย เอา ไม่เป็นไรนะ นี่ฮะ นี่ฮะ ระดับที่สองนะฮะ แล้วก็ระ ระดับสุดท้ายนะฮะ ไม่ต้องใส่เหี้ยเลยเลย อาจจะเป็นบล็อกนะฮะ อาจจะเป็นบล็อกกากๆ บล็อกอะไรอะอะอะไรก็ได้นะฮะ นี่ฮะ ก็วางมาเลย เอ้ยเอ้ยลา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  เอ้ย ตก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  นะฮะ นะฮะ ก็ ก็นะ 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 นี่คือระดับที่สามนะฮะ ไกลสุดเลย นะฮะ ก็ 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 ก็รอ รอ ก็ ก็ ก็หมดแค่นี้แหละฮะ ก็หมดแค่นี้แหละฮะ ก็ ขอ ขอบคุณด้วยครับที่รับชม สวัสดีครับ